เข้าแล้ว เช็คด่วนเงินเยียวยาประกันสังคม 5,000 บาท เริ่มจ่ายงวดแรก ใครได้บ้าง เช็คเลยที่นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 23 สิงหาคม 2564 นะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้หลายๆท่านนะครับ เงินเยียวยา 5,000 บาทงวดแรกนั้นเข้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ สำนักงานประกันสังคมนะครับ วางไทม์ไลน์การจ่ายเงิน 5,000 บาทนะครับ เป็นเงินเยียวยาผู้ประกันตน ในระบบประกันสังคมนะครับ สำหรับม39 และม40 นะครับสำหรับ 13 จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดแล้ว ส่วนอีก 16 จังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับและเข้มงวดภายหลังนั้น จะกำหนดวันโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้ประกันตนอีกครั้งนะครับสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวนะครับเป็นไปตามมติที่ประชุมครม.นะครับที่ไฟเขียวกรอบวงเงินอยู่ที่ 30,000 กว่าล้านบาทนั้นเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา39 และมาตรา40 ในพื้นที่จังหวัด 29 จังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐตามข้อกำหนดนะครับในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยการช่วยเหลือค่าครองชีพนะครับคนละ 5,000 บาทรวมทั้งสิ้น 6,694,201 คนนะครับผมทีนี้ในส่วนของมาตรา39 นะครับจะเริ่มจ่ายจาก 13 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา และเพิ่มมาอีก 3 จังหวัดเป็นฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับจะทำการโอนเงินก่อนนะครับวันที่ 23 สิงหาคม 2564 อันนี้จะเป็นในส่วนของมาตรา39 และหลายท่านนะครับเช้านี้เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับส่วนใครนะครับมาตรา39 ที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรกนะครับเงินยังไม่เข้าให้รีบไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับและเช็คด้วยนะครับว่า เงินของเราเข้าหรือยังนะครับตรงนี้เราจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับในส่วนของมาตรา40 นะครับจะเริ่มจ่ายจาก 13 จังหวัดก่อนเช่นกันนะครับก็ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับโดยกำหนดการโอนเงินนั้นนะครับวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2564 นะครับผม มาตรา40นะครับ13จังหวัดแรกเริ่มโอนวันพรุ่งนี้วันที่24สิงหาคมนะครับ อาจจะโอนวันละ1ล้านสิทธิ์นะครับหรือเรียงตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผม ในส่วนของมาตรา40นะครับแล้วก็เงื่อนไขการโอนเงินนั้นก็อย่างที่เขาแจ้งไปนะครับก็จะโอนเงินวันละ1ล้านบัญชีนะครับขยายเป็นวันละ 1.5 ล้านบัญชีนะครับกำหนดจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันที่27สิงหาคม2564สำหรับผู้ประกันตนนะครับจ่ายเงินสมทบงวดแรกนะครับเรียบร้อยนะครับผมวันที่27สิงหาคมนะครับจะเริ่มโอนเงินสำหรับ16จังหวัดที่เหลือก็ได้แก่16จังหวัดที่เพิ่มเติมขึ้นมามีกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีและก็อ่างทองนะครับนอกจากนี้ประกันสังคมยังได้ขยายระยะเวลานะครับสมัครและจ่ายเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40นะครับจนถึงวันที่24สิงหาคมหรือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วใครที่ยังไม่สมัครนะครับที่รู้ว่าเราอยู่ใน29จังหวัดนี้นะครับผมที่ได้รับผลกระทบ จากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับผมที่เขาประกาศออกมา29จังหวัดนี้ให้ไปสมัครนะครับ ประกันสังคมมาตรา40นะครับแล้วก็ชำระให้เรียบร้อยนะครับชำระได้ที่ 7-Eleven นะครับผม จากนั้นจะมีการกำหนดการโอนเงินให้อีกครั้งนะครับ ถ้าอันนี้สำหรับใครที่โอนเงินแล้วมันไม่สำเร็จปัญหาส่วนมากก็จะเกิดจากนะครับการที่เรานะครับไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมหลายๆคนไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะครับต้องไปทำใหม่นะครับผมบัญชีธนาคารมีปัญหาเช่นบัญชีที่ถูกปิดไปแล้วนะครับหรือมีการล็อกบัญชีนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีแบบนี้ ก็บัญชีจะใช้ไม่ได้ต้องไปเปิดบัญชีใหม่แล้วก็ผูกกับพร้อมเพย์บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อนามสกุลในบัญชีธนาคารไม่ตรงกับฐานข้อมูลในทะเบียนราษฎร์เช่นสะกดผิดนะครับชื่อนามสกุลตรงนี้ก็ต้องไปรีบไปแก้ไขนะครับสิ่งที่ต้องทำด่วนเพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นให้เราไปเช็คบัญชีว่าผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยถูกต้องหรือยังนะครับเช็คบัญชีธนาคารว่ายังเปิดใช้งานตามปกติได้ไหมอาจจะทำการโอนเข้าบัญชีนะครับลองโอนเงินดูนะครับลองให้เพื่อนโอนให้นะครับผมว่าบัญชีของเรามีการเคลื่อนไหวอยู่หรือเปล่าแล้วก็เช็คสิทธิ์รับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา39และมาตรา40ใน29จังหวัดนะครับก็มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือจ่ายเงินงวดแรกนะครับก็คือจ่ายเงินประกันตนงวดแรกนะครับเพื่อให้ความเป็นผู้ประกันตนเสร็จสิ้นสมบูรณ์และเปิดบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนจากนั้นรอเช็คสิทธิ์นะครับจากเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับผม ส่วนวิธีการ เช็คสิทธิ์นั้นก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ คลิกตรวจสอบสิทธิ์ตามโครงการเยียวยาผู้ประกันตนนะครับมาตรา39 มาตรา40 กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับแล้วก็ รหัสตามรูปที่เขากำหนดกดค้นหาระบบก็จะแสดงผลการค้นหาว่าได้หรือไม่ได้สิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับสำหรับผู้ ที่นะครับอยู่ 10 จังหวัดบวก 3 จังหวัดเป็น 13 จังหวัดแรกนะครับที่เขาประกาศออกมานะครับสำหรับมาตรา39 นะครับหลายๆคนนะครับได้รับการโอนเงินเยียวยารอบแรกแล้ว 5,000 บาท เงินเข้าบัญชีแล้วนะครับสำหรับใครที่อยู่ 13 จังหวัดแรกนั้นนะครับส่วนใครที่อยู่ 13 จังหวัดแรกแล้วยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเราต้องไปเช็คแล้วนะครับว่ามันติดปัญหาตรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนบัญชีของเรานะครับได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนของเราหรือไม่นะครับ บัญชีของเรานะครับเคลื่อนไหวไหมนะครับได้ใช้ปกติหรือเปล่านะครับหรือชื่อนามสกุลนะครับมันตรงกับทะเบียนราษฎร์หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ลองไปเช็คดูนะครับผมสำหรับมาตรา40นะครับ13 จังหวัดแรกนะครับ จะเริ่มโอนพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับโอนวันละ 1.5 ล้านสิทธิ์นะครับเรียงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผม24 25 26 3 วันนี้นะครับน่าจะทำการโอนเสร็จสิ้นในส่วนของมาตรา40นะครับ13 จังหวัดแรกนะครับงวดแรก 5,000 บาทแล้วก็นะครับวันที่27 ก็จะเริ่มโอนอีกนะครับในส่วนของ มาตรา39 มาตรา40 16 จังหวัดหลังที่ประกาศทีหลังนะครับ ยังไงก็ลองไปเช็คดูนะครับเช็คความเรียบร้อยนะครับในส่วนของบัญชีธนาคารผูกกับพร้อมเพย์หรือเปล่านะครับผมจะได้ไม่เกิดปัญหาแล้วก็จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ